น้องๆ คะ เรามาดูความหมายของคำว่า ฆราวาสธรรม มาจากคำว่า ฆราวาส กับคำว่าธรรม ฆราวาส แปลว่า ผู้ที่อยู่ครองเรือน ธรรม แปลว่า ข้อควรปฏิบัติ รวมกันเป็น ฆราวาสธรรมสี่ จึงหมายถึง ธรรมะ หรือข้อควรปฏิบัติของผู้ที่อยู่ครองเรือน เป็นหลักธรรมสี่ประการ ที่ใช้ควบคุมจิตใจ และผู้ที่อยู่ครองเรือนควรจะมี ได้แก่ สัจจะ คือ ความจริง ความซื่อสัตย์ ได้แก่ การซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น ซึ่งก็จะทำให้เกิดความไว้ใจซึ่งกันและกัน เช่นการพูดจา เราไม่ควรพูดโกหก การหยิบของ ไม่ควรหยิบของคนอื่นมาเป็นของตนเอง
ทมะคือการข่มใจไม่เอาแต่ใจตนเอง รู้จักแก้ไขข้อบกพร่องของตนเอง เช่นการอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัว อาจเกิดการกระทบกระทั่งกันบ้าง ดังนั้นเราจึงต้องรู้จักข่มใจ เพื่อให้เกิดความสุขภายในครอบครัวเป็นต้น ขันติคือความอดทนอดกลั้นต่อความยากลำบาก เพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำต่อไปเช่นน้องๆช่วยพ่อแม่ทำความสะอาดบ้าน อดทนและตั้งใจอ่านหนังสือ ทบทวนสิ่งที่เรียน ถึงเวลาสอบเราก็จะทำข้อสอบได้เป็นต้น จาคะคือการรู้จักสละความสุขส่วนตน และผลประโยชน์ส่วนตนเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เช่นการบริจาคของ เสื้อผ้าเพื่อช่วยผู้ประสบภัย หรือบริจาคเสื้อผ้านักเรียนที่เราไม่ได้ใส่แล้วให้กับโรงเรียนที่ยากไร้เป็นต้น ดังนั้นถ้าน้องๆอยากประสบความเจริญก้าวหน้า ความเจริญทั้งร่างกายและจิตใจ ความสุขที่สมบูรณ์ น้องๆควรปฏิบัติตนตามหลักฆราวาสธรรมสี่ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้ชีวิตในครอบครัวราบรื่น มีความสุข ส่งผลให้สังคมมีความสงบสุขด้วยยังไงล่ะคะ เรียนรู้เรื่องสังหวัตถุสี่และหลักฆราวาสธรรมสี่กันไปแล้ว ถึงเวลาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันแล้วล่ะค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
การข่มใจไม่เอาแต่ใจตนเอง ตรงตามหลักธรรมข้อใด ธรรมะ